พัฒนาเลยครับ ถ้าอยากพัฒนาจริงๆอย่าไปมองที่จุดสูงสุด ให้มองที่จุดต่ำสุดก่อน เพราะว่าจุดต่ำสุดมันต้องค่อยๆขึ้นไปแล้วมันก็จะสูงสุดของมันเอง แต่ถ้าเราไปมองที่จุดสูงสุดมันก็ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามองพื้นฐานเลยพื้นฐานให้แน่น มันก็จะไล่ระดับไป บาสมันก็จะแข็งแรงขึ้น ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นครับอย่างเช่น นักกีฬาสักกีฬาหนึ่งนะไปได้แชมป์อะไรมาก็ตามเนี่ย คนก็สปอนเซอร์เนี่ยก็จะแห่ไปโอ้ยดีใจ แล้วก็ ให้เป็นเงินให้เป็นรางวัล แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าก่อนที่เขาจะไปได้แชมป์เนี่ย เราเคยให้อะไรเขาไหม ผมก็อยากจะมาฝากถึงวงการบาสเหมือนกันว่า ถ้าอยากให้วงการบาสพัฒนาจริงๆอ่ะเราก็ต้องเริ่มจาก พื้นฐานจากเด็กก่อน ให้ความสำคัญกับเด็กไปก่อน เพราะเด็กในวันนี้ต่อไปเขาก็ต้องโตมาเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพเป็น professional สามารถเลี้ยงชีพได้ ก็อยากจะฝากตรงนี้ให้ผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่รักบาสจริง ๆ นะครับ เข้ามาช่วยดูแล อย่างตอนนี้ก็มีสโมสรใหญ่ ๆ ที่รักบาสนะครับ สร้างบาสเกตบอล เผยแพร่บาสเกตบอลให้ประชาชนได้รู้ได้อะไรเงี้ยครับ พอมันมีการแข่งขันเนี่ยนักกีฬาก็จะเพิ่มมูลค่าในตัวเอง ให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นเหมือน inspiration ของเด็กๆ ว่าเนี่ยเขาอยากเป็นนักกีฬาบาสนะ แต่เขาไม่รู้เลยว่าณตอนนี้นักกีฬาบาสจริงๆอะระดับไหนที่จะเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้ถึงขนาดที่เรียกว่า คุณไม่ต้องเรียน แต่คุณเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วคุณเก็บเงินก้อนนี้แล้วคุณไปทำอาชีพอะไรก็ได้ ผมไม่ได้สนับสนุนให้เด็กไม่เรียนนะฮะ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นทางเลือกของเด็กเหมือนต่างประเทศอย่าง NBA อันนี้มองไปไกลเลยอย่าง NBA เขาเล่นมาตั้งแต่อายุ 16 เขาก็สามารถเลี้ยงชีพได้ หรือว่าใครที่ทำงานก่อนแล้วเขาค่อยไปเรียน คือฝรั่งเขาจะให้ทำงานก่อนแล้วค่อยเรียนอะไรประมาณนี้ก็ ผมว่าก็ดีก็ดีครับ มันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คิดว่ามันก็สวยแหละสวยสวยงามเลย ผู้ใหญ่ทุกคนที่รักย้ำว่ารักในกีฬาบาสจริง ๆ เข้ามาช่วยกันพัฒนา อย่าเพิ่งไปมองที่ผลงานว่าเราไปได้อะไรมาหรือเราเสียอะไรไป ให้ดูก่อนว่า จุดพื้นฐานของเราคืออะไรครับ